BMW X3 นะครับติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ เป็นกล่อง Thule Force XT XL นะครับ อย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนพอติดคานขวางเรียบร้อยนะครับ เราก็เอากล่องวางไว้บนคานขวางอีกทีนะครับ ตัวนี้ใบยาวเต็มหลังคานะครับ ความยาว 2 เมตรนะครับ แข็งแรงทนทานถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ มีกุญแจล็อกกันหงายนะครับ ตัวกล่องนะครับ เปิดได้ 2 ด้าน เป็นเคฟล่านะครับตัวนี้ ขาจับคานขวางตรงรุ่นหมดนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด BMW X3 นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ